สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องน้ำหนักนะคะ น้ำหนัก หนักกว่าและก็เบากว่านะคะค่ะ พร้อมที่จะไปเรียนหรือยังคะ พร้อมแล้ว ไปกันเลย ค่ะ ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหน้าที่ 21 นะคะ เปิดหรือยังคะ ค่ะเปิดแล้วใช่ไหม เด็กๆสังเกตดูตาชั่งนะคะ ในแบบฝึกนะคะ อย่างนี้เขาเรียกว่า ตาชั่งสองแขนนะคะ ถ้าเด็กเอาของสองชนิดใส่ลงไปในจาน มันจะมีจานอยู่สองด้านใช่ไหมคะ ด้านซ้ายด้านขวาใช่ไหมคะ ค่ะ มันจะมีจานอยู่สองด้าน ถ้าข้างไหนหนักนะคะ ข้างนั้นมันก็จะลงไปข้างล่างใช่ไหมคะ ถ้าข้างไหนเบา ข้างนั้นก็จะขึ้นข้างบนนะคะ ค่ะ มันจะตรงกันข้ามเลย ถ้าหนักลงข้างล่าง ถ้าเบาขึ้นข้างบนนะคะ ค่ะ ตาชั่งอย่างนี้เขาเรียกว่า ตาชั่งสองแขนนะคะทีนี้เรามาดูข้อที่1ดูแบบฝึกหัดเลยนะคะ ดูที่แบบฝึกหัดเลยค่ะ ดูที่แบบฝึกหัดนะคะ ให้กากบาทกว่านะคะ เด็กๆก็มาดูข้อที่1ข้อที่1นะคะ ด้านนี้เป็นหนังสือ ส่วนด้านนี้จะเป็นตุ๊กตาหมีใช่ไหมคะ ให้เด็กๆสังเกตดูว่าระหว่างหนังสือกับตุ๊กตาหมี อันไหนหนักกว่านะคะ อันไหนหนักเด็กๆก็กากบาททับเลยนะคะทีนี้มาดูข้อที่2ข้อที่2ระหว่างกบเหลาดินสอกับดินสอนะคะ อันไหนหนักกว่ากากบาททับเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายอ๋อไม่ใช่ข้อสุดท้าย ข้อที่3นะคะ ระหว่างกระเป๋ากับไม้บรรทัด อันไหนหนักคะ อันไหนหนักกากบาททับเลย ต่อไปข้อที่4นะคะ ระหว่างพู่กันกับลูกเต๋าตัวเลขนะคะ อันไหนหนักกากบาททับเลยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ